เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม เปิดไฟล์ขึ้นมา เปิดไม่ได้ มีข้อความแบบนี้ขึ้นมา ทำอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร อยากรู้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน เทคนิคดีๆกับตู้เลเซอร์ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกตู้เลเซอร์นะครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาของงานทำไมเปิดจาก Coreldraw X6 ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราจะมี 2 เวอร์ชันอยู่ก็คือจะเป็น Coreldraw ของตัวเวอร์ชัน 2023 แล้วก็ Coreldraw X6 ปัญหาคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเซฟสร้างไฟล์งานขึ้นมา สมมุติว่าผมสร้างเป็นไฟล์งาน A นะครับตัว A แล้วเราจะทำการเซฟนะครับ ให้เป็นชื่อว่า A แล้วเรามาเปิดในที่ Coreldraw 2023 ตัวนี้นะครับ จะไม่มีปัญหาเพราะเนื่องจากว่า Coreldraw X6 เป็นเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่าของตัว Coreldraw 2023 แต่ถ้าเราสร้างไฟล์งานผมเปลี่ยนจาก A ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น B แล้วเราจะทำการเซฟเป็นตัว B ซึ่งเป็นเวอร์ชัน 2024 นะครับ เมื่อเราเซฟไปแล้วเรามาดูที่ Coreldraw X6 ทำการ Open หรือ Import เข้ามาเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ เห็นไหมมันจะฟ้องว่า the file can't be open because it was created in a new version of the application นะครับ ก็หมายความว่าไฟล์มันเวอร์ชันสูงกว่าเวอร์ชัน X6 มันไม่สามารถเปิดได้ มีวิธีแก้ก็คือเราต้องมาลดเวอร์ชันมันนะครับ เราก็ทำการไฟล์ save as เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น C แล้วกัน เดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ เป็นไฟล์ C ที่เราทำการลดเวอร์ชันลงเป็น save as นะครับ เป็น C นะครับ ก่อนที่จะกดคำว่า save เนี่ยให้มาลดเวอร์ชันตรงนี้ลงเป็น 15 16 อะไรก็ได้นะครับ ขอให้ต่ำ Ai ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาแล้วนี้ถ้าเราจะทำการ save ไฟล์ save นะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากตัว Ai เนี่ยเป็นเวอร์ชันแม้แต่เป็น EPS นะครับ ก็ให้ทำการเซฟนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนเวอร์ชันตัวนี้มาเป็น CC หรือ CC ที่ต่ำกว่านะครับ ถ้าเราจะเปิดในตัวนี้เราก็ควรจะเซฟเป็นตัว CC นะครับเผื่อให้ เพื่อนๆที่มีเวอร์ชันต่ำกว่านำไปใช้ได้ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับจากเทคนิคดีๆกับ Tulaser